ผู้หญิงขี้กลัว
เออ ฝ่าบาท
เจ้าคลื่นไส้อาเจียนน่ะเป็นอาการของคนแพ้ท้องนี่นะ
เออ ไม่หรอกเพคะ หม่อมฉันไร้บุญวาสนาไม่อาจเอื้อมเพคะ เออ หม่อมฉันไม่สบาย หม่อมฉันขอทูลลาเพคะ
เดี๋ยว มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่นะ ข้าอยากจะชดเชยให้กับเจ้า
เก็บเป็นความลับ นี่คือการชดเชย หลังจากเกิดเรื่องขึ้นน่ะ หม่อมฉันละอายใจ เจ้าจอมหยางดีต่อหม่อมฉัน หม่อมฉันหักหลังเขา แอบมีสัมพันธ์กับฝ่าบาท หม่อมฉันเสียใจจริงๆถ้าหากจะชั่งน้ำหนักกันดูแล้ว พี่น้องน่ะสำคัญกว่ามาก หม่อมฉันขอเพียงฝ่าบาทดีต่ออี้หวนอยู่กินกับเขาไปจนแก่เฒ่าก็พอ
เมื่อเจ้าพูดเช่นนี้จริงๆนะ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็ขอให้ถือว่าเป็นความฝันเถอะนะ
ที่ทำเรื่องแบบนี้คือจริงๆนั่นแหละ
ฮะเออ
อีหวน อีหวน อีหวน